สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเนื้อหาหนังสือดีๆ สุขหรือทุกข์อยู่ที่เราคิด เป็นหนังสือที่ดีมากเลยครับ มันทำให้เราแบบมีมุมมอง มีแนวคิดที่กว้างออกไป ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลยครับ ก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันแนะนำเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านดูนะครับ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ต้องขอให้เครดิตผู้เขียนก่อนเลยนะครับ พระอาจารย์อธิบดีอธิปัญโญภิกขุนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่เขียนหนังสือดีๆเล่มนี้นะครับผม ก็ต้องขออนุญาตเอาเนื้อหามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม เป็นวิทยาทานนะครับผม ซึ่งผมก็คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี สามสิบเจ็ด แล้วนะครับผม หัวข้อวันนี้ก็คือ ความดีอยู่ที่การทำงานไม่ใช่ลมปาก เมื่อนึกไปถึงที่ทำงานทีไร ชีวิตเหมือนถูกฉุดดึงให้ตกนรกทั้งเป็น เพราะเบื่อหน่ายต่อความจำเจที่ซ้ำซากของการทำงาน เรื่องงานยังพอทำเนาแต่เบื่อเพื่อนร่วมงาน ที่ชอบคอยกลั่นแกล้งใส่ร้าย บางคนก็ชอบพูดเสียดสี ซ้ำหัวหน้าก็ชอบลำเอียง ชอบใส่ใจแต่ลูกน้องหัวประจบ จนเราเองต้องกลายเป็นคนนอกสายตา ครั้นทำดีแค่ไหน แต่กลับถูกมองเห็นเหมือนทำผิดอยู่ร่ำไป เมื่อเจอเหตุการณ์เข้าไปอย่างนี้เป็นใครๆ ต้องหงุดหงิดขุ่นเคืองใจเป็นธรรมดา แต่เราต้องพยายามสลัดเรื่องราวเหล่านี้ทิ้งเสียให้หมด อย่าปล่อยให้ค้างคาในใจ เพราะจะมีแต่ผลเสียเพียงอย่างเดียว เช่น การทำงานย่อมติดขัด จิตใจมีแต่เรื่องเศร้าหมอง ร่างกายก็ทรุดโทรม และยังเป็นช่องทางให้เกิดโรคร้ายอื่นๆได้ ทางที่ดีให้คิดเสียว่าใครคนใดจะเป็นอย่างไรก็ช่าง ใครจะค่อนแคะเสียดสีก็ช่างเขา ใครจะอีอสอพอแค่ไหนก็ช่างมัน หากเราไปใส่ใจเรื่องพรรค์นี้มันไม่จบสิ้น เพราะคนส่วนมากเขาก็เป็นอย่างนี้ด้วยกันทั้งนั้น ทางที่ดีให้ปล่อยเขาไป เราทำงานของเรา ทำไปตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด มีความอดทน ขยัน และซื่อสัตย์ต่องานที่ทำอยู่เสมอ แล้ววันหนึ่ง การงานที่ทำด้วยความตั้งใจและรับผิดชอบ จะส่งผลตอบแทนให้เราอย่างน่าอัศจรรย์ อีกทั้งยังเป็นตัวชี้วัดตัดสินความดีให้กับเรา ส่วนการค่อนแคะเสียดสีและประจบสอพอ ก็จะเป็นตัวตัดสินให้กับเขาอีกเช่นกัน เพียงแต่เราทำงานของเราให้ดี ความดีย่อมไหลออกมาจากงานที่ทำ ไม่ได้ไหลออกมาจากลมปากที่คอยจะพ่นคำหวานๆ แต่ไม่ได้ทำงาน ก็จบไปแล้วนะครับผมกับ อี พี นี้ สุดท้ายนี้ เพื่อนๆที่พี่ท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้นะครับผม เดี๋ยวก็จะเข้ามาตอบคุยกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม มีอะไรที่มันไม่ดีอยากให้เปลี่ยนแก้ไขก็แนะนำบอกสอนได้นะครับ ผมก็จะเอามาพัฒนาแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ